ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามในคำสั่งบริหารที่มีใจความสำคัญสั่งระงับการออกกรีนการ์ดเป็นเวลา 60 วัน
Thank you very much, everyone.
ในคืนวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งคำสั่งนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เวลา 23:59 น.ของวันพฤหัสบดีตามเวลาในสหรัฐ
So important. It would be wrong and unjust for Americans laid off by the virus to be replaced with new immigrant labor flown in from abroad.
ผู้นำสหรัฐกล่าวก่อนการลงนามครับว่า ภาคการเกษตรที่พึ่งแรงงานต่างชาติเป็นหลักนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับผลของคำสั่งบริหารล่าสุดนี้ เพราะจะไม่มีการจำกัดการเข้ามาของแรงงานส่วนนี้
The farmers will not be affected by this at all. If anything, we're going to make it easier, and we're doing a process that will make it better for those workers to come in.
นอกจากนั้นแหล่งข่าวภายในรัฐบาลยังกล่าวด้วยครับว่าสำหรับผู้ที่จะเข้ามาทำงานด้านเทคโนโลยีและถือวีซ่าประเภท H1B นั้นจะต้องแนบใบประกาศนียบัตรที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมข้อมูล เพื่อให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจะไม่มาแย่งงานชาวอเมริกันที่ว่างงานอยู่ด้วย ในส่วนของรายละเอียดของคำสั่งบริหารนี้ มีการระบุผู้ที่ได้รับการยกเว้นซึ่งรวมถึงชาวต่างชาติที่มีวีซ่าจะเดินทางเข้าสหรัฐเพื่อทำงานด้านการแพทย์ทั้งหมดและงานวิจัยที่เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งคู่สมรสและบุตรที่ยังไม่สมรสและมีอายุต่ำกว่า 21 ปีของผู้ถือวีซ่าดังกล่าว และผู้ถือวีซ่านักลงทุนและวีซ่าบางประเภทที่กำหนดโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วย